ของแต่ง Vityaz ที่ดีที่สุดบอกเลยเป็นปืนหมอที่หลายๆคนมองข้ามเลยนะครับผมเป็นปืนที่ดีมากๆเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นของแต่งทั้งหมดครับ ของแต่งเนี่ยผมจะเน้นเป็นสายระยะกลางระยะไกลนะครับผม ถามว่าปืนนี้มันยิงไกลได้ไหมก็พอยิงได้นะ แต่ระยะกลางเนี่ยถือว่ากำลังดีเลยครับ ระยะใกล้ก็ยิงได้นะ เพราะผมติดเลเซอร์มาเลยนะครับผม ก็ scope ผมจะใช้เป็น Cobra ครับ ช่วงนี้กำลังติดเลยนะ scope นี้ค่อนข้างดีเลย แล้วก็ Tactical Laser ครับ เป็นตัวที่ scope เราสูงขึ้นนะ แล้วก็สามารถติดเลเซอร์ข้างหน้าได้ด้วยนั่นเองนะครับผม นี่ครับเลเซอร์ผมก็จะใช้เป็นตัวเลสครับ ก็มีคันชักนะ ก็ช่วยให้ปืนมันซูมเร็วขึ้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็รางต่างๆนะ ผมจะใช้เป็นความเสถียรทั้งหมดเลยนะครับผม นี่เลย มีทั้งหมด 3 อันนะครับผมลำกล้องผมจะใช้เป็นตัว Vityaz Barrel ตัวนี้นะครับผม ข้อดีคือจะช่วยระยะและก็การควบคุมนะครับผม แล้วก็ความเสถียรนะทำให้ปืนมันยิงระยะกลางระยะไกลได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับผมปากกระบอกปืนครับผมใช้เป็นตัว SMG Echo Suppressor นะครับผม ตัวนี้ก็จะเหมาะกับ SMG ทุกกระบอกเลยครับ อันนี้ผมแนะนำเลยนะ เพิ่มทั้งระยะความเร็วปากกระบอกปืนนะครับผม แล้วก็การควบคุมนะ แถมลดเสียงด้วยนะครับผม เป็นปากกระบอกปืนที่ดีมากๆเลยนะทำให้ SMG เนี่ยหลายๆกระบอกเนี่ยยิงระยะกลางได้ดีขึ้นมากๆเลยนะครับผม เพราะว่าตัวนี้เลยนะ คลิปหน้าผมใช้เป็น X25U ครับ ก็ช่วยคุมแนวนอนแนวตั้งนะครับผมทำให้ปืนมันยิงได้ดีขึ้นนะ คือปืนนี้ถามว่ามันดีดไหมก็ไม่ได้ดีดมากนะครับผม แต่รู้สึกว่ามันคุมค่อนข้างยากนะ เพื่อนๆดู stack นะครับผม ปืนมันจะส่ายซ้ายขวานิดหน่อยนะครับผม เหมือนจะนิ่งนะทุกคน แต่ความจริงมันก็ค่อนข้างส่ายนะครับผม ผมก็เลยใช้เป็นตัวนี้ให้มันแบบสมดุลนิดหนึ่งนะ magazine ก็ 45 นัดครับ ก็เป็นตัวนี้ช่วยด้วยนะ grip หลังของตัวนี้ครับก็คือ Skeleton Foregrip นะ ก็เป็นตัวที่ทำให้ปืนนี้ซูมเร็วขึ้นนั่นเองนะครับผม แต่ข้อเสียก็คือเสียความเสถียรไปนะ แต่เพื่อนรู้สึกว่าปืนมันซูมเร็วอยู่แล้วนะ ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับผม อาจจะเป็นตัวที่แบบเน้นความเสถียรก็ได้นะ อาจจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วก็เพิ่มความเสถียรไปได้นะครับผม เอาจริงถ้าเสถียรเนี่ยยิงง่ายมากๆเลยนะพานท้ายก็ Skeleton เหมือนกันครับ เป็น Skeleton Stock นะ ก็ช่วยการบังคับแล้วก็ความเสถียรครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโค้ดของแต่งครับทุกคน ใครอยากได้เนี่ยผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะ หรือว่าผมจะคอมเมนต์ไว้ในคอมเมนต์นั่นเองนะครับผม ก็สามารถคัดลอกไปใส่ได้นะครับทุกคน บอกเลยเป็นของแต่งที่ดีมากๆเลยนะ